จอห์นชายหนุ่มที่อาศัยอยู่กับแมวอ้วนตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าการ์ฟิลด์ และดูเหมือนว่าการ์ฟิลด์จะเป็นแมวแสนรักของจอห์น จอห์นนั้นมักจะพาการ์ฟิลด์ไปหาหมออยู่บ่อยๆ เพราะว่าที่นั่นได้มีสัตวแพทย์หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอลิส และเธอคนนั้นก็เป็นคนที่จอห์นนั้นตกหลุมรักอยู่ แต่แล้วเรื่องวุ่นวายก็กำลังจะเริ่มขึ้น เมื่อคุณหมออลิสได้ให้สุนัขตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าโอดี้เพื่อฝากมาให้จอห์นเลี้ยง และโดยความที่จอห์นนั้นไม่อยากปฏิเสธอลิส จึงได้รับเอาโอดี้มาเลี้ยง แต่ว่าการ์ฟิลด์ที่เป็นแมวและไม่ค่อยถูกกับหมา การ์ฟิลด์จึงเริ่มจะหาวิธีที่จะกำจัดโอดี้ แต่จนแล้วจนเล่าก็กำจัดโอดี้ไปไม่ได้สักที และดูเหมือนว่าจอห์นนั้นจะเริ่มรักโอดี้มากขึ้นเรื่อยๆ และในเช้าวันต่อมา คุณหมออลิสก็ได้ขับรถมารับจอห์นที่บ้าน เพื่อจะพาจอห์นและโอดี้ออกไปดูการแสดงโชว์สุนัข และทั้งสามคนก็ได้ขับรถออกไป โดยที่ทิ้งการ์ฟิลด์ไว้ที่บ้าน แต่การ์ฟิลด์ที่ไม่ยอมอยู่บ้านคนเดียว จึงได้แอบเกาะหลังรถมาด้วย และเมื่อมาถึงที่งานแสดงโชว์สุนัข การ์ฟิลด์ก็ได้เดินทะเลถลายจนไปเจอกับฝูงสุนัขที่กำลังจะลงแข่งขัน ทำให้ฝูงสุนัขเหล่านั้นไล่จับการ์ฟิลด์จึงเกิดความวุ่นวายไปหมด และพิธีกรของงานก็ได้สั่งให้เปิดเพลงเพื่อกลบเกลื่อนความวุ่นวาย และเมื่อโอดี้ได้ยินเสียงดนตรีจึงได้ออกมาเต้นแสดงโชว์ และเมื่อผู้คนเหล่านั้นได้เห็นการแสดงของโอดี้ก็ต่างชื่นชอบโอดี้เป็นอย่างมาก รวมถึงนักจัดรายการทีวีที่มีชื่อว่าแฮปปี้แชปแมน แฮปปี้แชปแมนพยายามจะพาโอดี้ไปออกรายการด้วย แต่ว่าจอห์นนั้นได้ปฏิเสธไป และภาพก็ตัดมาที่การ์ฟิลด์ที่ตอนนี้ก็ได้หนีออกจากฝูงสุนัขออกมาได้ จึงได้รีบเกาะรถจอห์นเพื่อกลับบ้าน และด้วยความโมโหของการ์ฟิลด์จึงได้เตะลูกบอลที่อยู่บนพื้น ทำให้ลูกบอลกระเด็นไปโดนโคมไฟ และทุกอย่างก็พังทลายลงมา และจอห์นที่เดินเข้าบ้านมาพอดีก็เห็นการ์ฟิลด์ที่ทำข้าวของเสียหาย จึงไล่การ์ฟิลด์ออกไปนอนนอกบ้าน พอตกเย็นการ์ฟิลด์ผู้น่าสงสารก็ได้แค่แอบมองจอห์นและโอดี้ที่กำลังมีความสุขอยู่ด้วยกันข้างในบ้าน แต่ทว่าด้วยความซื่อของโอดี้ โอดี้ก็ได้กระโดดออกมานอนข้างนอกบ้านกับการ์ฟิลด์ ทำให้การ์ฟิลด์นั้นฉวยโอกาสกระโดดเข้าบ้านและล็อกประตูขังโอดี้ไว้ และตอนนี้ผู้น่าสงสารก็กลายมาเป็นโอดี้ซะเอง และทันใดนั้นก็มีรถส่งพิซซ่าขับผ่านมาหน้าบ้าน โอดี้จึงรีบวิ่งออกตามรถพิซซ่าคันนั้นไป แล้วก็วิ่งไล่รถคันอื่นต่อไปเรื่อยๆ และแล้วโอดี้ผู้น่าสงสารก็ได้มานอนพักที่บ้านแห่งหนึ่ง แล้วก็มีคุณยายเปิดประตูมาพอดี และเจอกับโอดี้ที่นอนอยู่หน้าบ้าน คุณยายจึงพาโอดี้เข้าไปอยู่ข้างในบ้านด้วย จอห์นที่เมื่อตื่นเช้ามาและไม่พบกับโอดี้จึงได้รีบออกตามหา และทันใดนั้นอลิสก็ได้ขับรถมาหาจอห์น เพราะจอห์นได้สัญญาเอาไว้ว่าจะพาอลิสออกไปดินเนอร์ จอห์นจึงได้สารภาพกับอลิสว่าโอดี้นั้นหายไป และทั้งสองคนจึงได้พากันออกตามหาโอดี้ แต่แล้วเรื่องเลวร้ายก็กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อนักจัดรายการทีวีที่มีชื่อว่าแฮปปี้แชปแมนได้รู้ข่าวว่าโอดี้นั้นหายตัวไป เขาจึงได้ปลอมตัวเป็นเจ้าของโอดี้และออกตามหา และจนในที่สุดก็ได้มาพบกับคุณยายที่เก็บโอดี้เลี้ยงไว้ แฮปปี้แชปแมนจึงได้หลอกคุณยายว่าเป็นเจ้าของสุนัขตัวนี้ และกำลังจะพามันกลับไป Garfield ที่กำลังดูรายการทีวีอยู่ ก็ได้บังเอิญเห็นโอดี้ จึงจะบอกกับจอห์นให้รู้ แต่ก็ไม่สำเร็จ ดังนั้น Garfield จึงตัดสินใจที่จะออกตามหาโอดี้ด้วยตัวเอง และเมื่อ Garfield ที่กำลังออกตามหาโอดี้ก็ได้ไปเจอกับฝูงหนูยักษ์ ฝูงหนูเหล่านั้นได้ล้อม Garfield เอาไว้ เพื่อจะจับ Garfield กิน แต่ก็ได้เพื่อนเก่าที่มีชื่อว่าลูอิส ได้ออกมาช่วยไว้ และอธิบายกับฝูงหนูเหล่านั้นว่า Garfield เป็นเพื่อนของเขา และเมื่อฝูงหนูเหล่านั้นพากันแยกย้ายกลับไป ลูอิสก็ได้พา Garfield ไปส่งที่ตึกโฆษณา เพราะว่าโอดี้อยู่ที่นั่น Garfield ที่ตระเวนเดินไปเดินมา จนในที่สุดก็ได้พบกับโอดี้ที่กำลังถูกขังกรงอยู่ และในขณะที่กำลังจะช่วยโอดี้ออกมา แฮปปี้แชปแมนก็ได้เดินมาพอดี พร้อมกับปลอกคอไฟฟ้า เขาได้สวมปลอกคอนั้นให้กับโอดี้และกดปุ่มที่รีโมท ปลอกคอนั้นได้ช็อตโอดี้เพื่อให้ที่โอดี้จะได้ตีลังกาโชว์ และแฮปปี้แชปแมนก็ได้พาโอดี้ขึ้นลิฟต์ไป Garfield จึงจะตามไป แต่ก็โชคร้ายที่ไปเจอกับตำรวจพอดี เมื่อตำรวจเห็นว่า Garfield นั้นไม่มีปลอกคอ จึงคิดว่า Garfield เป็นแมวจรจัด จึงพา Garfield ไปขังไว้ที่เก็บสุนัขและแมวจรจัด และที่นั่นก็ได้มีฝูงหมาแมวมากมายที่ยังไม่มีผู้ดูแล และจู่ๆก็มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง ที่กำลังเดินทางมาที่นี่เพื่อจะอุปถัมภ์แมวไปเลี้ยง แล้วเมื่อเจ้าหน้าที่นั้นหยิบแมวตัวหนึ่งขึ้นมา มันก็ได้กระโดดไปกดปุ่มเปิดกรงเพื่อให้ฝูงหมาแมวเหล่านั้นหนีไป การ์ฟิลด์เมื่อได้จังหวะก็ได้รีบวิ่งออกไปตามหาโอดี้ต่อ จนในที่สุดก็ได้ไปพบกับโอดี้ที่อยู่บนรถไฟ การ์ฟิลด์จึงรีบพาโอดี้หนีไป และเมื่อแฮปปี้แชปแมนที่เห็นการ์ฟิลด์พาโอดี้หนี จึงได้รีบวิ่งอ้อมไปดักจับ และโอดี้ที่กำลังจะถูกจับ การ์ฟิลด์จึงได้กระโดดขึ้นมาต่อสู้กับแฮปปี้แชปแมน แต่ทว่าการ์ฟิลด์ก็เสียท่า และทันใดนั้น ฝูงหมาแมวที่พากันหนีออกมาพร้อมกับการ์ฟิลด์ก็ได้มาช่วยการ์ฟิลด์จัดการกับแฮปปี้แชปแมน และได้นำปลอกคอที่สวมอยู่บนคอของโอดี้ไปใส่ให้กับแฮปปี้แชปแมน แล้วทั้งสองก็กดปุ่มช็อตไฟฟ้ากันอย่างสนุกสนาน และจอห์นกับอลิสที่ตามมาก็เจอพอดี และทั้งสองก็ได้กลับบ้าน ส่วนแฮปปี้แชปแมนก็ถูกตำรวจจับกุมไว้ และแล้วทั้งสี่คนก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ขอบคุณที่รับชมนะครับ และเรื่องราวเหล่านี้ก็เป็นการสรุปเพียงคร่าวๆ อาจจะมีเนื้อหาที่ตกหล่นไปบ้าง ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ